CGN Thai.
ให้เรามาร้องเพลงเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์กันเถอะ Go Go Bible Song Go Go พระเจ้าทรงตรัสสั่งกับโยนาว่าจงไปเมืองนีนาเว แต่ทว่าโยนาได้ตอบพระเจ้าว่าไม่เอาไม่เอาไม่อยากไป โยนาไม่ยอมฟังเสียงขององค์พระเจ้าแล้วได้นั่งเรือหนีไป หนีไปหนีไปหนีไปที่ไกลๆหนีไปยังเมืองทาชี แต่แล้วอยู่ดีๆโยนาก็ได้เจอกับพายุใหญ่ ผู้คนบนเรือได้จับโยนาโยนลงทะเลไป แล้วอยู่ดีๆปลามหึมาตัวใหญ่ก็โผล่มาแล้วก็ กลืนโยนาลงท้อง
พระเจ้าข้าพระเจ้าข้าลูกได้ทำผิดไปแล้วอยู่ภายในท้องเจ้าปลาตัวใหญ่ลูกได้อธิษฐานต่อองค์พระเจ้า
โยนาที่ไม่ยอมฟังเสียงของพระเจ้าและได้หนีพระเจ้าไป อยู่ภายในท้องเจ้าปลาตัวใหญ่ได้วิงวอนขอการอภัย
พระเจ้าข้าพระเจ้าข้าลูกได้ทำผิดไปแล้วอยู่ภายในท้องเจ้าปลาตัวใหญ่ลูกได้อธิษฐานต่อองค์พระเจ้าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้าลูกได้ทำผิดไปแล้วอยู่ภายในท้องเจ้าปลาตัวใหญ่ลูกได้อธิษฐานต่อองค์พระเจ้าลูกได้อธิษฐานต่อองค์พระเจ้า
หลังจากนั้นพระเจ้าก็ได้ <laughs> ช่วยชีวิตโยนาเอาไว้
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ